ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมน้อย Channel ในเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทย นานๆทีผมจะโผล่มาเซิร์ฟไทย ถ้าไม่ใช่รีวิวอีเวนต์ก็จะไม่ค่อยโผล่มา แล้วก็อีเวนต์นี้มี อีเวนต์ผมเปิด โทรศัพท์มาเมื่อเช้า เมื่อกี้นี้ ขึ้นแจ้งเตือนรัวๆเลยว่าคนอัพคลิป ก็ตัวละครใหม่เข้ามาก็คือ การกลับมาอีกครั้งของลูลูเบลและก็ดาร์คลูลูเบล ไปดูเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมาก่อนดีกว่า ต้องเริ่มจากไหน เริ่มจากความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาก่อน ดาร์คลูลูเบล เฮ้ย น้องสวยขึ้นนะเนี่ย พอเปลี่ยนสีอะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เซิร์ฟเกาหลีอะน่าจะใช้ E โมเดลอันเนี้ยเป็นโมเดล EVO แล้วก็ G EVO ที่เพิ่มขึ้นมาไม่รู้จะเพิ่มอะไร เพราะว่าลูลูเบล จุดด้อยของมันเลยคือถ้าเจอกับบิสกิต แล้วเสาหายคือจบ ลูลูเบลมันเก่งที่เสาอะกับ E เลือก debuff สปริงอะ <coughs> เอาล่ะมาพูดกันต่อ เมื่อตกพื้นที่หัวมุม 80 ตั้งศูนย์วิจัยการ์ดดวง เมื่อตกพื้นที่หัวมุม 75 สร้างแลนด์มาร์คและย้ายโอกาส 65 สร้างโล่ แล้วก็ 70 สุ่ม ควบคุม 1 คนแบบสุ่ม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ background อัสลันกับคาซัต ผมอยู่ทีมคาซัตนะ เป็น ดูด4ช่องหน้าหลัง แล้วก็กักขังฟอง แล้วก็มี หมีเจ้าบ้าน ก็เหมือนกัน ใช่ เหมือนกัน เปอร์เซ็นต์เพิ่มมาเยอะไหมนะ จาก 65 เป็น 80 60 60 50 60 60 50 60 เพิ่มมา 15 ไอ ตกพื้นที่ของมุมสร้างแลนเพิ่มมา 15% แล้วก็สร้างโล่เพิ่มมาอีก 15% แล้วก็ ควบคุมเพิ่มมาอีก 10% เอาล่ะ มาดูการหากัน เอ๊ะ เราอยู่ทีมอัสลันเหรอ เออ ใช่ เราอยู่ทีมอัสลัน ลืม เมื่อกี้เหมือนจะพูดเป็นคาซัตน่ะ ผมแลกไม่ครบ เพราะฉะนั้นก็ต้องแลกเพชรไปแล้วกัน ต้องใช้เสื้อของรูเบลอะ เสื้อของดาร์ครูเบล A 1 2 3 4 อย่างละ2ใบเพื่อเอามาแลกผู้ช่วยวิลลี่ของดาร์คลูลูเบล S แล้วก็ ถ้ายังไม่มีลูลูเบลธรรมดาก็ใช้ เน็กไทดาร์คลูลูเบล 1 2 3 A บวก แล้วก็ อย่างละ1แล้วก็ S ผู้ช่วยวิลลี่2ใบแลกลูลูเบล ถ้าจะทำเป็นดาร์คลูลูเบลก็ ใช้ลูลูเบลธรรมดากับผู้ช่วยวิลลี่2ใบ มีกิจกรรมการเล่น ดาร์คลูลูเบลความสามารถเพิ่มขึ้นมาใช้ skill buff ต้องการดู buff อัปเกรด ฮุ buff อัปเกรดของดาร์คลูลูเบลเหรอ เฮ้ย buff อัปเกรดคือหมัดนวมแม่นยำทอยหน้าหลังได้อะคือแบบ มันโหดมาก แปลว่าถ้าลูเบลเซิร์ฟเกาหลีอาจจะเอาหมัดใส่เข้ามา มีอะไรอีกไหมมีเหมืองเพชรเมื่อกี้เห็นอยู่ วันที่13เอ้ยไม่ใช่วันที่18บ่าย3 18ฮะ ถึง24พค มันเหมืองเพชรมันอยู่ตรงไหน ช่างหัวแม่ง เอาล่ะอีเวนต์นี้ถ้าสุ่มได้ก็จะสุ่มเพราะว่าอยากได้ลูเบลมาก ถ้าเป็นอีเวนต์แจ็คพอตผมก็จะผ่านนะเพราะไม่ค่อยชอบอีเวนต์แจ็คพอตอะ เสื้อสีออกง่ายแปลว่า1ออกยากเหรอ4343 A บวก1 4 4 4 4 4 A บวก2มีการรวมไม่ดูก่อน A รวมกับ A ลุ้น A บวก1 2 3 4ไม่มี4แล้วก็ผู้ช่วยวิลลี่ A บวกรวมมีโอกาสได้ ตัวที่ผมต้องการแบบโหดจริงๆเลยถ้าเอาในไทยรวมอะ คือแอมเบอร์เป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญ เฮ้ยมีเนมิออนด้วย งั้นก็น่ารวม อยากได้เนมิออนแอมเบอร์ แค่นั้นแหละเพราะว่าผมเซิร์ฟเนี่ยเป็นเซิร์ฟที่ ไม่อยากพูดเลยยังพัฒนาไม่ถึงเกาหลีอ่ะเกาหลีมันมีแบบ อะไรต้องห้ามเยอะแยะแต่ว่าอันนี้มันไม่มีไงก็เลยง่าย รับพิษมาขนาดเนี้ยไม่ทำมั้ง ว่าจะเก็บไว้หาตัวน่าหาแต่ลูเบลก็น่าหาจริงๆนะ900เพชรขาดอีก30เศร้า ยอมทุ่มเว้ย ดูเหมือน A1 กับ2จะออกยาก โอ้ดูเหมือนจะเป็นแค่1ใช่ A1 หาย A บวกครบแล้วขาดแค่ A ก็ครบแล้วขาดแค่ A1 4ใบ เปิดของดองเปิดของอันนี้กันของฟรี จะมีโอกาสได้ A1 ไหมนะ ไม่เห็นออกเลยวะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเกลือมาก เกลือไม่ไหวแล้ว โอ้โหไม่ออกจริงๆนะเนี่ย A1 หายากมาก อยากได้ตังค์เยอะๆหาจากไหนได้บ้างขายลูกเต๋าอะ ใช้ลูกเต๋าลายไปก่อนงั้นนะ เราต้องการรวม เอ้ยแต่ว่าเราต้องการ A1 นะเราจะรวมให้ได้ A1 ยังไง แต่ถ้าเรารวมการ์ด ไม่รวมดีกว่า รวม A ดีกว่า เผื่อได้ผู้ช่วยวิลลี่ มันน่าไหมมันมาก สิ่งต้องการเลยคือ A1 4ใบซึ่ง หายากชิบหายเลย เราจะยืดนะเราเป็นคนไม่รีบ รวมสัก2คู่แล้วก็ปิดคลิปแล้วกัน ดูถ้าจะไม่น่าปิดเสียดาย อยากแบบเปิดแพ็คปุ๊บแล้วแบบออกมาเลยได้ไหมดาร์คลูเบลเงี้ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเหลือ2ใบ ไอ้4ใบอ้าวชิบหายละ ไม่เป็นไร อันนี้แล้วกันอีเวนต์แบทเทิลกาวไม่น่าได้ใช้ละ ไม่คูณด้วยน่าโดนทุบชิบหาย เดี๋ยวตอนสุดท้ายคูณ2จะได้ คูณ 1.5 หาร แพ็กการ์ดไปฉุบจะบ้าตาย มันมีนี่อยู่ใช่หรอ ถ้าเราอัพการ์ดเราจะได้การ์ดแซลลี่โง่ๆมา เป็ดน้อยน่ารัก น่าจะคูณ2ใช่เพราะมันอัปปรี มันกวนส้นตีนน่าโดนทุบจริงๆ กัดเอสเนี่ยรวม2คู่กัดเอสออกชัวร์ <gasps> ไม่ออกไม่มันละไปไปไป ขอร้องละออกทีเถอะเราอยากได้รูเบลมารีวิวนะ <gasps> ปิดคลิปกันเถอะ มีอะไรเพิ่มเข้ามาไหมดูก่อนยังไม่ปิดคลิปด้วยเล่นตัว ดูถ้าจะไม่มี ปิดคลิปไปด้วยเวลาลูกรัก เอาล่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มหาดาร์ครูเบลนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนหานะเพราะถ้าเพชรเยอะจริงๆหาเลยมันโหดมาก แล้วก็ ตัวแก้ทางมันอะมีไม่ค่อยเยอะหรอก ส่วนมากมันจะโดนแบบไอรินวิกไวๆอย่างเงี้ยมากกว่า ซึ่งปัจจุบันไอรินก็น่าจะสิงสถิตอยู่2ด้านหลักๆเดานะ คือหัตถเทพกับ อารีนา ส่วนเมิร์ดแลนด์จะเป็นที่ของดาร์คซิดเขาถ้าไปเยี่ยมก็อาจจะตุย เอาล่ะวันนี้พอแค่นี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มหารูเบลนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับบ๊ายบาย